สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งของกิจกรรม ผจญภัยล่าขุมทรัพย์นะครับ ที่วันนี้เป็นวันแรกของกิจกรรมนะ กิจกรรมก็จะมีทั้งหมด 5 วันนะครับ 5 วัน กิจกรรมล่าขุมทรัพย์ วิธีทำวิธีเข้าร่วมกิจกรรมก็ ผจญภัยล่าขุมทรัพย์นะครับ ก็คือทำกิจกรรมมอบหมายล่าขุมทรัพย์ให้สำเร็จนะ เราจะได้สิ่งนี้นะครับ คู่มือการล่าขุมทรัพย์นะครับ เพื่อเอามา แลกแต้มในช่องนี้นะผจญภัยล่าขุมทรัพย์นะครับ แต้มที่ได้ จะถูกนี่คือแต้มนะครับคริสตัลสาบสูญก็คือแต้ม ที่จะได้นะ แต้มที่ได้นั้นสามารถ นำมาแลกของรางวัลนะครับ ก็มีปีกพินาศหีบเลือกวัสดุอมตะอันนี้ หินแดงนะธาตุแดงนะเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะ อัพพลังได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้หิน ตี <coughs> ตี หินธาตุนะฮะ หินวิญญาณม่วง วิญญาณส้มนะครับ และก็มีสัตว์ขี่นะสัตว์ขี่ก็ มีความหลากหลายตามแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนี้บอสพอก็เก็บสะสมแต้ม คริสตัลสาบสูญ มาได้ 2,515 แต้มแล้วนะครับกะจะแลกเอา สัตว์ขี่สักหนึ่งตัวนะครับ อันนี้แต้มก็สะสมมาน่าจะหนที่ 3 นะ แต้มนี้ หินคริสตัลสาบสูญเนี่ยสามารถที่จะดองได้นะครับ ดองได้นะ ใช้ไม่หมดก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ในกิจกรรมคราวถัดไปได้นะครับ ก็จะมี สัตว์ขี่หินธาตุม่วง ธาตุส้มนะครับ ปีกขนนกขนนกร็อกนะ เชื้อไฟอินทรีเทพ คริสตัลต่างๆนะครับ อันนี้กาดเดียนปีศาจน้อย อัญมณีโชค หินดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และก็ตราสัตว์ขี่นะสำหรับ บอสพอสิ่งที่เล็งๆไว้ก็คือสัตว์ขี่หนึ่งตัวนะครับ กะว่าจะเอาเต่าทมิฬนะครับ เต่าทมิฬ คุณสมบัติพื้นฐานของเต่าทมิฬก็คือ HP สูงสุด บวกไปอีก 19,200 Attack 280 Defense 640 <coughs> แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขี่ 25% skill ของสัตว์ขี่นะครับ ปราการเต่าทมิฬ เมื่อค่า HP ต่ำกว่า 45% จะเรียกใช้ปราการเต่าทมิฬ เพื่อลด damage ที่ได้รับลง 35% และทุกครั้งที่ถูกโจมตี ทุกครั้งที่ถูกโจมตีนะฮะ มีโอกาส 20% ที่จะมีภูมิคุ้มกันต่อ damage ครั้งนี้กลับฟื้นฟู 2% ของค่า HP สูงสุด นาน 3 วินาที cooldown 90 วินาทีนะฮะ นี่ก็ใช้สำหรับ PVP นะครับ ก็แน่นอนนะ เกมนี้เป็นเกมที่สร้างตัวเพื่อมา PVP กันนะทุกสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ก็ใช้สำหรับในการ PVP นะครับโอเคนะ ตั้งใจไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเอาเต่าทมิฬนะครับ เต่าทมิฬเนาะบอสพอก็จะกดใช้เลยนะฮะ 2,500 แต้มซื้อไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็พลังรบเพิ่มขึ้นไหม 195ลองสวมใส่อยู่นะฮะ จะได้ 2 ล้าน แต่ได้ 201 ล้านไหมปื๊ด โอเค พลังรบจะขึ้น 78,912 นะครับ เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมานะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้สัตว์ขี่นะ โดยไม่ต้องที่จะเอาเงินซื้อนะ ก็กิจกรรมนี้นะฮะ มันยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งมี 2 กิจกรรมนี่แหละที่สามารถที่จะเก็บแต้ม สามารถที่จะมาเรียกแลกสัตว์ขี่ได้นะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปนะเหมือนบอสพอนะบอสพอก็ค่อยๆเก็บไปนะครับเล่นเกมก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะไม่เร่งไม่รีบนะครับ เล่นไปเรื่อยๆดูว่าสามารถอัพพลังได้ไปเท่าไหร่นะไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับต่อไปก็ต้องไปใส่อุปกรณ์เนาะไว้ใส่อุปกรณ์ก่อนนะ พลังรบก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมผจญภัยล่าขุมทรัพย์ราวๆ2 เดือนมาครั้งหนึ่งมั้งประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์อยู่บ้าง สวัสดีครับ